ทางญี่ปุ่นครับได้ตามน้ำกับหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับดำเนินมาตรการระงับการส่งออกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการผลิตชิปไปยังประเทศจีนแล้วครับ หลังจากที่ได้ออกมาตรการควบคุมการส่งออกชิปนะครับญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ก็ได้เริ่มดำเนินอย่างเป็นทางการแล้วนะครับในวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา และฝั่งจีนก็โต้ตอบด้วยความรวดเร็วเลยนะครับว่าเรียกร้องว่าญี่ปุ่นอย่าทำการขัดขวางอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ระหว่าง 2 ประเทศครับ โดยมาตรการควบคุมการส่งออกของญี่ปุ่นในครั้งนี้ ได้จำกัดการเข้าถึงเครื่องมือสำหรับการพิมพ์กัดกรดครับหรือว่ากระบวนการ etching นั่นเองบนแผงวงจรขนาดเล็กของชิปขั้นสูง ที่ใช้ในอุปกรณ์ประเภทสมาร์ทโฟน ไปจนถึงเทคโนโลยีด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับแล้วก็ รวมไปถึงการใช้งานในรูปแบบอื่นๆด้วย แต่เอาเป็นว่าอุปกรณ์เนี่ยมันสำคัญสำหรับอุปกรณ์ชิปใน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ค่อนข้างจะ high เทคโนโลยีว่าง่ายๆ คือมัน critical มากๆเลยนะครับ เว็บไซต์ทาง AP News ได้ระบุว่าคุณเหมาหนิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ออกมากล่าวว่าเราไม่พอใจอย่างยิ่งและเสียใจกับการกระทำดังกล่าว และก็ยังได้เรียกร้องให้ทางญี่ปุ่นเนี่ยป้องกันไม่ให้มาตรการที่เกี่ยวข้องเข้ามาแทรกแซงความร่วมมือในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ระหว่างทั้งสองประเทศ สำหรับอุตสาหกรรมการผลิตชิปของจีนนะครับแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยในปัจจุบันมีการลงทุนเป็นมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในการสร้างโรงงานต่างๆ แต่ทางจีนเองนะครับก็ยังจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากชาติตะวันตกรวมถึงญี่ปุ่นนะครับในการเพิ่มศักยภาพแล้วก็ทำให้การผลิตชิปเนี่ยมันมีความทันสมัยที่สุดให้ได้ครับมาตรการที่เข้มงวดของญี่ปุ่นในครั้งนี้ก็จึงถือเป็นผลกระทบที่ส่งผลอย่างมากนะครับต่อความพยายามในการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตชิปแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์ของจีนและจะทำให้การพัฒนาดังกล่าวนี้มันช้าลงครับโดยนอกจากญี่ปุ่นนะครับก็ยังมีประเทศเนเธอร์แลนด์ครับที่เข้าร่วมกับคำร้องของสหรัฐครับก็เป็นเรียกว่าเป็นจะเรียกเป็นคู่แข่งหรือเรียกเป็นศัตรูดีนะครับเป็นคู่แข่งและกันเป็นคู่แข่งอันดับหนึ่งของจีนครับในการจำกัดการส่งออกเครื่องมือผลิตชิปนะอย่างที่ผมบอกว่ามันเหมือนเป็นการตามกระแสของหลายๆประเทศทั่วโลกครับโดยมาตรการของเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็มีผลเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ในยุคปัจจุบันครับสงครามเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปนะครับจากสงครามร้อนเป็นสงครามเย็นสงครามเศรษฐกิจแล้วตอนนี้มันก็เป็นสงครามเทคโนโลยีที่อาศัยเรื่องของการจัดการด้าน supply chain นั่นเองครับสถานการณ์ความตึงเครียดในอุตสาหกรรมการผลิตชิประหว่างสหรัฐแล้วก็จีนเนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดนะครับแต่เกิดตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับตั้งแต่ช่วงปี 2019 ซึ่งมาจนถึงตอนนี้ทางฝั่งของคุณไบเดนเองเนี่ยก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะผ่อนลงเลยนะครับ มาตรการที่เพิ่งจะมีการบังคับใช้ของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ผู้ผลิตภายในประเทศหลายรายนะครับอาจจะมีความเสี่ยงที่กำไรลดลงนะหรืออาจจะเรียกว่าถึงขั้นว่าส่งผลกระทบต่อธุรกิจได้เลย ก็ต้องจับตาดูเกมนี้กันต่อไปนะครับว่ามันจะลงเอยแบบไหนครับ